สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านุชก็ <coughs> มาจัดเสานะคะทุกคนเสาอ่ารั้ว เสารั้วมันจะ มันเอ็นเนาะ มันเอ็น ถ่ายทำเอเสามันไม่ตรง <laughs> เอามาดัดได้ตรงไปไหน อ๋อ อ่าเพื่อนๆถามว่าทำอะไรเนาะป้านุชก็เลยถ่ายคลิป เนี่ยให้เพื่อนๆดูชมนะคะทุกคนค่ะ เออก็เป็น เป็นหลักคันแดนทุกคนดูนะป้านุชก็มาดัดเนาะดัดเสา ดัดเสาให้ตรง มันโค่นเขาไม่ได้ไล่เขาไง เออมันไม่โค่นหรอกมันเอ็นมันเอ็นเข้าไป ป้านุชก็เลยมาดัดดัดให้มันตรงนะคะทุกคนขาเออดัดเลาะบ้านนี้ไปเนาะ ดูนะคะ ไปถึงนู่นเลย นู่นเดี๋ยวป้านุชก็ไป ทำให้ถึงนู่นนะคะทุกคนขาโน่นเนาะ
นี่คือบ้านสวนเอ่อนะทุกคน
ตามมาชมต่อบ้านของแม่นะคะทุกคนจ๋าแล้วก็มีบ้านป้านุชด้วยนะ อันนี้ก็ของลูกชายยังไม่เสร็จนะทุกคนขา เออ อีกหน่อยเดี๋ยวก็เสร็จเนาะลูกชายไม่กลับบ้านมาสามสี่ปีแล้ว เดี๋ยวเขาก็คงจะกลับมานะทุกคนเดี๋ยวก็ ถ้าเขามาก็จะช่วยทำบ้านอยู่นะทุกคนอันนู้นเป็นบ้านสวนไงเป็นบ้านของแม่นะ อ่า ตรงเนี้ยแล้วก็เป็นพื้นไร่ลงไปนู่นนะคะทุกคนจ๋า เป็นอ่าเป็นไร่ป้านุชเนาะ ยี่สิบแปดไร่นะคะทุกคน ลงไปข้างล่างนู่นเลย ป้านุชก็จะทำคลิปไว้ดูนะทุกคนจ๋า มันก็จะ ป้านุชก็จะลงเสาแบบนี้นะคะนี่ เสาแบบนี้แล้วก็เอาลวดกั้นไว้เนาะ ป้องกันเขาอ่ามาดันออกไงทุกคนทุกปีก็จะมีปัญหากันไง ทุกคนค่ะ อ่าทำอย่างนี้เขาคงไม่ดันเข้าไปนะทุกคนจ๋าแต่ก็อดไม่ได้เนาะเดี๋ยวก็ดันเข้าไป <laughs> ดันเข้าดันออก ป้านุชก็ต้องมาหวดให้เตียนทุกปีนะคะทุกคนจ๋า เอ่อต้องป้านุชจะไปตวีเดนนานไง กลับมาทางนี้ก็ลกว่าทำทุกปีทุกคน อ่าป้านุชก็ต้องทำทุกปีนะคะ ต้องขออภัยเสียงยังไม่ปกตินะ เออเสียงแหบอันนี้เป็นบ้านของลูกชายลูกชายทำไว้ตั้งหลายปีแล้วเนาะแต่ยังไม่เสร็จนะ อ่าป้านุชก็จะมาทำความสะอาดให้เขา เขาเขาไปทำงานแต่เขาไม่ยอมกลับบ้านมาสามสี่ปีแล้วเนาะแต่เขาก็คงจะกลับอะทุกคนค่ะ กลับมาก็จะทำต่อเพิงข้างหน้าเนี้ยทำให้สวยให้เขาเนาะทุกคนตามชมต่อนะคะเพื่อนๆจ๋าตามมาเสามันเอ็นไงทุกคนจ๋า
ไงทุกคนเนี่ยจ้า
มันเอ็นป้านุชก็จะดันเข้ามาให้มัน เอ่อให้ตรงเนาะลวดจะได้ไม่เอ็นเข้าไล่เขาไงทุกคน แข็งแข็งดินก็แข็งมาก ป้านุชก็เอาน้ำมาใส่ให้มันนิ่มนะทุกคน นี่ด้านนี้ก็อย่างนี้นะคะทุกคนจ๋า เออ นี่เลย นี่หลังบ้าน นี่ต้องขนุน ป้านุชจะทำความสะอาดให้ให้เตียนไงทุกคน มันรกมากอะรกมาก อืม รกมากอะเสาก็เอ็นไปในไร่เขาอีกดูนะ เออเสาเอ็นป้านุชก็จะดัดให้ตรงไง อ่า ตรงนี้ก็รกมากเนี่ยดู เดี๋ยวป้านุชจะคาดให้เตียนไงทุกคนจ้าคาดให้เตียนเนาะ เนี่ย อ่ายังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ้า บ๊ายบายมันรกเกินรักนะจุ๊บจุ๊บ ความสะอาดเนาะ